มาจ้ามาพี่น้องจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินอันนี้ค่ะ และน้ำลายแตกและเห็นนั่นยอดกระถินมันอวบมันป่งใหม่ค่ะก็เลยนี่แหละค่ะกินส้มตำตำหอยนางรมค่ะพี่น้องตำหอยนางรมปลาร้านัวๆเผ็ดๆนะคะอืมน้ำลายแตกเอาซดน้ำไปพร้อม แบบนี้เลยนะคะ อืม แซ่บแฮง หอยนางรมหวาน สด นัวน้ำปลาร้าแห้งจ้ะ ใครกินแบบดิบไม่เป็นนะคะ เอาไปสะดุ้งสุกเด้อค่ะ หน่วยมันจะคอยสิตรงๆแล้วก็บ่เลี่ยนปานใด อืม หอม หอมปลาร้า ใครยังไม่เคยกินเมนูแบบนี้นะคะ ลองเอาไปตำใส่เบิ่งเด้อค่ะแต่ว่าบ่ต้องใส่มะเขือเทศเด้อค่ะ พี่น้อง แล้วก็ตำขึ้นโคกน้ำตำง่ายพร้อมจ้ะพี่น้องค่ะ อืม อืม เลิศ สมกับที่อยาก มันต้องซดไปด้วยนะคะ หอยนางรมแล้วก็ซดน้ำ อืม ครับ
หกสิบเก้า
อืม ครับ มา มาสวัสดีก่อนเร็ว
อาหารบอก
อืม
อายุติดมือ
อืมช่างมาเดี๋ยวหมาม่าทำให้นะสวัสดีก่อนเร็ว ไหน ไม่ใช่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ
No.
ผมชื่อ
And number ติด
อืม โอเค ไปมาม่าทำคลิปก่อนได้ไหมครับ
ห้าสิบแปด
อืม
ห้าสิบเก้า
ก็จะไม่ได้กินดอกเด้อพี่น้องค่ะแม่แม่จ๋าหนูฝากน้ำปลาร้าของหนูด้วยนะคะ
ไปสี่
ฝากน้ำปลาร้าของอิหล่าพากินด้วยนะคะ
ไปสี่
แม่นะ ต้มยำทำแกงกระแซบค่ะ
ไปสี่
บอกแม่แม่ป้าป้าดิ
ไปสี่
บอกแม่ป้าป้าดิ น้ำปลาร้า
สี่
เอา <laughs> อายทำไม
No.
เอาอายทำไม บาย
ห้าสิบแปด
อืมอืม สวัสดีจ้า